สวัสดีครับ ผมชาว ที เค เอ็น นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว R หก ครับผมสุดในรุ่นย่านดินแดงครับ ดินแดงธรรมราชครับผม แต่ตอนนี้เจ้าของรถรู้สึกว่าน่าจะปวดขี้อยู่ครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูเจ้าของรถกันนะครับผมพี่บิ๊กพี่ทำอะไรอยู่
เฮ้ยอะไรหิว
ทำอะไรอยู่
อะไร เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ
โอ้้
ครับผมยังไงครับ
เพิ่งใส่เกงโอ้โหอะไรเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไร
มารีวิวแล้วก่อนรีวิวแล้วก่อน
อยู่อะไร
วันนี้เราก็อยู่กับผมนะครับชาว ที เค เอ็น นะครับแล้วก็ พี่บิ๊ก
ครับสวัสดีครับ
บิ๊กหมอปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่หมอปลานะ
อะไรนะคอนคอนเซ็ปต์พี่เนี่ย
ไม่ใช่ใจเย็น
เอา อันนี้ครับผมเสียกิจเย็ดพังนะครับผมโอเค
ทีเกสทำอะไรครับผม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวมา รีวิว R หก ดีกว่าเนี่ยนะคันนี้ R หก ย่านดินแดงพญาไทอินธรรมราชนะครับผมถ้าใครเห็นคันนี้ก็ถอดอะไรได้นะครับผมโอเคพี่บิ๊กไหนมาลอง รีวิวหน่อยที่มันมีอะไรบ้างรถพี่เนี่ย ได้ข่าวว่าเพิ่งทำมา
ก็
ทำที่ไหน
อ่าทำที่นี่ครับ ที เค เอ็น นะครับ ร้านนี้นะครับ
<laughs>
ที เค เอ็น นะครับ
อ่ะ
ประชาสงเคราะห์ครับประชาสงเคราะห์
ประชาคอที่ไหนเราที่นี้มันอินธรรมระ
เออไม่ใช่ ไม่ใช่ประชาสงเคราะห์อินทวาระยี่สิบเก้านะครับอินทวาระยี่สิบเก้าครับ
โอเคครับผมอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มจากที่ไหนก่อน
ก็ เริ่มจากเลยเริ่มแรกเลยก็
อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างหน้าก่อนดีกว่า
เอายังไง
นี่นี่นี่อันนี้ นี่ผม
อันเริ่มเริ่มแรกเลยเนาะ
เริ่มจากชิวเลย
อาชีพก็จะเป็นของโมโตซ่านะครับ
ชิวของโมโตซ่า
ก็ เราจะไม่ต้องบอกราคาเลยครับ
เฮ้ยบอกเลยเราเราสุลต่านอยู่แล้ว
เพื่อตา ก็ทำก็ธรรมดานะครับก็ไม่กี่พันครับสองพันกว่าบาทหรือสามพันกว่าบาทมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเป็น
เออ อ๋อโมโตซ่าสองพันกว่าบาทโอเคดับ
สภาพมันก็ผมว่ามันชอบแล้วแต่บุคคลที่จะชอบนะครับว่ามัน
อืม อันนี้แบบเน้นสไตล์แบบเรียบๆใช่ไหม
เน้นสไตล์เรียบๆครับ
โอเคอ่ะ
ครับแล้วก็อะไรต่อนะแล้วต่อก็จะมี
แล้วก็ เออ
อุยกระจก ไอ เอ็น จี
อ่าโอ้จดไอจี
ครับอุยกระจก ไอ เอ็น จี นะครับ
อันนี้อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้จำไม่ได้แต่ก็น่าจะประมาณสามพันกว่าบาท
โว้ แค่เนี้ยนะ
ครับใช่ใช่
หาย อ่า
แล้วก็ไล่มา
อ่าเป็น
อ่าตอนช่วงนั้นก็คือจะเป็นนี่ครับกาดหม้อน้ำ
อ่า
ไอ เอ็น จี
กับกลางก็คือว่าทั้งเซตนี่คือ อาร์ เอ็น จี เลย
ครับ ไอ เอ็น จี นะครับ แล้วก็นี้อันนี้คือจะไล่
อืม
step ตั้งแต่เริ่มแต่งครั้งแรกเลยครับ
อ่า
แล้วก็จะเป็น
ครับผม
อ่าหมุดยกยกรถนะครับจะเป็น
อ่า
Evotech
Evotech Evotech
ครับ
ตัวนี้แข็งแรงนะเห็นเขาใส่กันเยอะ
อันนี้ ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ ไล่มาก็จะเป็นท่ออักปลายดาบ Akrapovic
คายดับอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
อัน อ่า Evotech ก็น่าจะไปประมาณ สามพันเหมือนกันนะครับน่าจะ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 ไม่ผิดเหมือนกัน
สามพัน โอ้ จับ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 
ครับ
แล้วแล้วกาดหม้อน้ำมาผมเมื่อกี้
การหม้อน้ำอันนี้ก็คือตกอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ ห้าห้าพันหรือหกพันตอนช่วงนั้น
โอ้ เอาเรื่อง อ่ะแล้วก็มาเป็นท่อครับผม
แล้วก็เป็นท่อคาร์โบวิกนะครับ
อืม
ท่อคาร์โบวิกปลายดาบ แล้วก็เป็นทำด้วยไวไป
อืม
นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เอ๊จับเลย
ครับ
ถัดมาก็จะเป็น
ต่อมาก็เป็น
เกียร์โยงเกียร์โยงเกียร์โยง
อ่าเกียร์โยงครับ เกียร์โยงครับเป็นของคามุอิ
คามุอิ
ครับ อ่าคามุอิเลยติดมาเลย แล้วก
อืม
็
ได้มาเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
เกียร์โยงน่าจะเป็นประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย นะครับของคามุอิ
อืม
แล้วก็ไล่มาเลย
ได้มาก็
ได้งานมาเลยก็จะเป็นปั๊ม
อ่าปั๊มหลัง
อ่าโอเคปั๊มเมื่อวานนี้เลย
ครับผม
เราติดจาก นี่ที่นี่เลย เค ที เอ็น เลย
ครับผม
ครับที่นี่เลยแต่
อืม
ให้ช่างส่วนตัวของผม <laughs> เจ้าของร้านเค
<laughs>
ที เอ็น
อ่า
ติดตั้งมาครับแต่ตัวนี้จะเป็น
ด้วงด้วงนิกเกิลนะ
ด้วงนิกเกิลนะครับผม ของเมมโบนะครับผม
เรมโบ้ อ่า
ก็ราคาก็ตามที่
จะจะบอกดีไหมเมียเมียเมียจะรู้ไหมเนี่ย
จะบอกดิ
<laughs> เมียจะรู้ไหมเนี่ย
คือ คือเราจะไม่บอกเขาว่าเป็นยังไงแต่คือตามราคาถ้า
เออ เออ
ก็รู้รู้กันเอาขออุบไว้ดีกว่านะครับว่าราคายังไง
โอเคผม <laughs> แล้วก็สายครับผมสาย
สายก็ตามนั้นครับอันนี้ก็คือเดินสายใหม่ที่เรามีสายอยู่แล้วนะครับ
อ่า อืม
ก็เดินสายใหม่
นี่นี่สายเก่าอยู่นี่อยู่ไหน
สายเก่าอยู่ไหนนะ
นี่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 
นี่ครับสายสายเก่า สายเก่า
นี่สายเก่าครับ
คือสายสาย
สายเก่าก็ใส่ปั๊มเก่า
สายเก่ามันใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้นะครับ
อือฮึ
เพราะว่าสายความยาวมันไม่ถึงก็เลยใช้สายใหม่แทน
ครับผม นี่ครับผมเป็นสายเออเป็นสายเฮล ขึ้นมายันนี่นะครับผม
ครับ
แล้วก็มาต่อตรงนี้เลยโอเค
ครับ
แล้วก็ไล่มา
ก็ แล้วก็เป็นตัวตุ่นมด
หนวดมด
ตุ่นมดก็จะเป็นคาร์บอนทำงานสร้างขึ้นมาครับเราสั่งอันนี้มาจากทางทางเน็ต แล้วก็เอามาหุ้มคาร์บอนด้วยตัวเอง
อืมงานดีครับผม
ครับ สั่งทำมาถ้าสนใจการหุ้มคาร์บอนได้ก็มาสั่งที่ร้านนี่ครับ T T เค เอ็น ได้ครับ
อืม
ได้ครับร้านนี้ครับ
เยี่ยมจริงๆครับผม
เขาจัดการงานสวยครับ เหมือนไม่โปรโมทตัวเอง
<laughs>
โอเคครับแล้วก็มาเป็น
เออ
กาดหม้อน้ำเอ้ยไม่ใช่กาดหม้อน้ำครับขอโทษครับ
เฮ้ย แต่พนามอยู่ข้างล่าง
อ่าเป็นการครอบถังอ่าครอบถัง
อันนี้ครอบถัง อ่า
อันนี้ก็จะได้มาประมาณราคาห้าห้าพันห้า
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าครับ
อันนี้คือได้มาครบชุดตรงนี้เลยเหรอไม่แยก
อันนี้ไม่ครับอันนี้แยกแยกกันมาอีกทีอันนี้จะเป็นประมาณ
อ๋อ
แปดร้อย
แปดร้อย
ครับตัวครอบฝาถัง
อืม บางหญิง
น้ำมันนะครับ
อืม
อ่าแปดร้อยแล้วก็ไล่มาเป็น
กันสะบัด
กันสะบัดครับมาติสครับ
มาติดนะครับผมตัวนี้เท่าไหร่
อ่าตัวนี้ราคาสองหมื่นห้าครับ
ปูด อันนี้คืออุด
อุดกันโจรครับ
กันโจรกันโจร
กันโดนงัดครับถ้าโดนมามันไม่คุ้มเลย
<laughs> เออ นี่โอเคครับผมนี่คือชุดชุดบนนะครับผมแล้วก็ไล่
ครับ ครับแล้วก็จะเป็นปั๊มแมมโบ้
แลมโบ
ครับ
ตัวนี้ R อาร์
ตัวนี้
ซี เอส เบอร์สิบเก้านะครับผม
เบอร์สิบเก้าครับแล้วก็เป็นตัวคาร์ด
หนึบหนับหนึบหนับ
ตัวนี้เหมือนกัน
อืม
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยว
แล้วก็มาร่วงแมมโบ้ แมมโบ้หน้าครับปั๊มล่าง
อ่า ก็คือไล่มาข้างบนคือปั๊มปั๊มโบแล้วก็ไล่มาเป็นเฮลนะครับผม
ครับเป็นสายเฮลแล้วก็เป็นไฮไลท์ของเราก็คือไฮไลท์ก็คือบอกเมียไม่ได้
แล้วก็มานี่เลยไฮไลท์ของเรา จี พี โฟร์ อาร์ เอส นะครับผมโอ้โห ตัวอัปเกรดจาก เอ็ม โฟร์ นะฮะ
ครับ
คุณรู้สึกยังไงครับกับการใส่ไปเมื่อวานครับ
รู้สึกว่าเงิน เหมือนโดนดูดไปเลยครับ
<laughs>
ว่ากระเป๋ามันทำไมมันรู้สึกว่ามันเบาจัง
ท่านสุลต่านดินแดงนะครับผมเศรษฐีเมืองดินแดงนะ
โอ้ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ครับผมก็ประมาณนี้ผมโดยรวมก็แต่งสไตล์เรียบๆครับผมซิ่ง
ก็ ก็ถ้าเจออะไรกันก็ทักทายกันได้นะครับ
ๆนะครับผม
สามารถทักทายกันได้ครับไม่ยิงครับไม่ยิง
ปกติพี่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 ขี่แถวไหนครับปกติ
ปกติผมจะขี่แถวนี่แหละครับดินแดงครับ
อืม
ประชาสงเคราะห์แล้วก็ พระรามเก้าหรือ
อืม
แล้วแต่ที่ทางกลุ่มเราจะนัดกันขึ้นมาครับ
อืม ก็ถ้าเกิดว่าเจอก็ทักทายกันได้นะครับผม
ครับเจอทักทายกันได้ครับผมทัก
จะมาหาที่ร้านหรือว่าจะไปหาที่อีกที่ร้านเหล้า
เออครับเราก็มีร้านเหล้าอยู่นะครับร้านเหล้าของเราก็สอนอพาเพลินครับประชาสงเคราะห์นี่ขออนุญาตโปรโมทเลยกันนะ
อ่า <laughs>
สอนอพาเพลินครับสอนอพาเพลินที่สิบสิบสี่เนาะสิบสี่สิบเจ็ดโอ้สิบเจ็ดครับสอนอพาเพลินประชาสงเคราะห์ที่สิบเจ็ด
ครับผม สิบหกสิบหก
เออสิบหกเหรอเอาตายแล้ว
โอ้ยเอาบอกเข้าใจว่ะ
ประชาสงเคราะห์ที่สิบหกนะครับก็ยังไงขออนุญาตเรียนเชิญ
อืม
ทุกท่านมานั่งคุยกันพบปะสังสรรค์นะ
ครับผมมีมีพื้นที่จอดบิ๊กไบค์แน่นอน
ครับเรามีพื้นที่จอดบิ๊กไบค์แน่นอนครับ
ถ้าเกิดว่าอยากมาร่วมแก๊งกับพวกเราได้ก็มานะครับผม
ได้แน่นอน
นี่ครับผมเดี๋ยวดูภาพเต็มๆนะครับ เออสวยนะ เรียบๆเงาเงาแววๆอืมประมาณนี้ นี่ครับผมมาหาเสียกิจบ้างครับ กิจจ้า นี่ครับผม นี่ครับรถเสียกิจคันนี้ครับผมนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ครับเศรษฐกิจเลยครับ
ครับผม เย็ดพังงาครับผม
ครับยุทธนาครับผม
แล้วก็มานี่ครับผม ซี บี หกห้าศูนย์นะผมท่อบักงูเหลือมออกดักฮะอยู่อยู่ที่นี่ครับผม โอเคประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็ เพิ่งหัดทำคลิป ก็ไม่ได้หัดหรอกก็นานๆทีทำก็อยากจะทำบ้างกับเขาก็ มีรถแจ๋วๆ ก็อยากจะมาลงให้ดูครับผม ไว้ว่างๆมาขับรถเล่นด้วยกันนะครับผมเพื่อนๆลา
ครับสวัสดีครับ